น้องดีเทลถึงจะเล็กแต่ก็พร้อมเสิร์ฟความเผ็ดความสนุกแล้ว ไปดูเธอกันเลย
วันนี้หนูจะมาร้องเพลงเลิกคุยทั้งอำเภอค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอเสียงคนหน้าตาดีดังๆหน่อยได้ไหมคะ มา เฮ้เฮ้ มาใครจำได้ช่วยกันร้องดังๆด้วยนะคะ มา เฮ้เธอนั้นเป็นลูกบ่าวบ้านไหนว่าแปลกที่หันไปมันเข้าหัวใจอย่างแรง เฮ้เธอไม่รู้ว่ามาแต่ไหนมาทำให้ฉันหวั่นไหวและหลงไหลอย่างแรง ก็อยากจะเดินเข้าไปหาไปทักแล้วแลกกับเธอว่ารักแต่มันก็เร็วเกินไปอะ ไอ้พวกผู้ชายที่เคยแล้งกันแต่ก่อนต้องหยุดเอาไว้ก่อนเพราะตอนนี้ One two three จะเลิกคุยทั้งอำเภอ เพื่อเธอคนเดียวนะรู้ไหม จะไม่ยอมแลกกับใครจะยกให้เธอไปทั้งใจจะมีเพียงเธอเท่านั้น จะเอาเธอแค่คนเดียวอย่าทำให้เสียละเลียวลบได้ไหม พอรักเธอจนหมดใจจะมอบให้เธอไปทั้งใจขอเพียงแค่เธอมารักกัน ฉันยอมเลิกคุยทั้งอำเภอ ไป รักจริงเลยแม่มาขอเธอรักมึงรอได้พอเพียงพี่บ่าวยังโซ่ยังซิ่งอาจจะดูนิ่งๆแต่จริงผมอายเอาผู้ชายตัวชัดลายเธออธิบายผมจะได้ชัดเจนนะสาว มา ข้างซ้ายดีแล้วข้างขวาอย่ายอมแพ้นะคะ มาลุกขึ้นมาเลยค่ะ เอ๊ะเอ๊ะวู้ มาเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เก่งมากเลยค่ะ มา จะเลิกคุยทั้งอำเภอ เพื่อเธอคนเดียวนะรู้ไหม จะไม่ยอมแลกกับใครจะยกให้เธอไปทั้งใจจะมีเพียงเธอเท่านั้น จะเอาเธอแค่คนเดียวอย่าทำให้เสียละเลียวลบได้ไหม พอรักเธอจนหมดใจจะมอบให้เธอไปทั้งกายขอเพียงแค่เธอมารักกัน ฉันยอมเลิกคุยทั้งอำเภอ มา เอ๊ะเอ๊ะสเต็ปมา มา เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ วู้ สุดยอดเลย
ดีเทลก็สุดยอดเลยค่ะ
สุดยอดเลยค่ะ
สุดยอด
งานนี้มีปวดหัว
ฮะ
คุณตาว่าไงครับ
พูดไม่ออกบอกไม่ถูก ขอ ยกให้พี่ปีเตอร์ คอมเมนต์เลย
พี่ปีเตอร์ว่าไง
เป็นเมล็ดพันธุ์ใหม่นะครับเพราะว่าเด็กคนนี้ให้ความสุขด้านหน้าจอทีวีอยู่ตอนนี้มันเต็มเปี่ยมเลยนะฮะไม่มีที่ติจริงๆหนูคือดาวดวงใหม่แล้วลูกน่ารักมาก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ น้องชายมากๆนะครับที่โยนมาให้ด้านนี้นะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องใครน้องใคร
น้องพ่อเราอีกที
อัพนอตตี้
ตัวเล็กพริกขี้หนูจริงๆค่ะลูกสุดยอดเลยนะคะ พูดจาชัดกว่าหนูอีกนะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
หนูโตยังพูดไม่ชัดเลยนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะที่รัก
ขอบคุณค่ะ
ดูแววตาสดใสเปล่งปลั่งมากทางด้านคณะกรรมการส่วนกลางคุณปิ๋มฮะ
นี่ลูกใครหว่าต้องคำนี้เลย พ่อแม่มาด้วยเหรอลูกไหนคุณพ่อคุณแม่อยู่ไหนคะ
ขอดูหน้าพ่อแม่
เลี้ยงลูกกันยังไงเนี่ยลูกแบบโอ้โห ลูกสุดยอดมากตัวเล็กพริกขี้หนูจริงๆทำได้ขนาดนี้คือสุดยอดนะเอาปรบมือให้หลานหน่อยแล้ว
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เขารับลูกชัดเจนพูดชัดเจน
หนูเก่งมากเลยอ่ะเจ็ดขวบร้องเพลงได้ entertain ได้ตอนเข้าจังหวะช่วงดนตรีช่วงสโลว์แล้วบอกว่าหนูแบบโหลีลาทุกอย่างหนูสนุกสนานไปกับเพลงและรอยยิ้มเต็มที่เลย ชื่นชมว่ะ
ขอบคุณค่ะ
น้องดีเทล
ครับผม
ขวามือคือเจ้าภาพป่าเทพ
ท่าทางอะไรของเขามันมันเป๊ะจริงๆอย่างที่อาจารย์เขาพูดนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
ดีเทล
แค่นี้แหละ
ดีเทลอยากจะเป็นอะไรโตขึ้นอยากเป็นอะไร
อยากเป็นดาราค่ะ
อยากเป็นดาราอยากแสดงละครหรือแสดงหนัง
ละครค่ะ
ละคร
เราอยากเป็นตัวอะไร
อยากเป็นตัวร้ายเป็นนางเอกเป็นตัวตลกเป็นพระเอก อยาก
ตัวตลกค่ะ
อยากเล่นตัวตลก
จะเป็นตัวตลก
คือแสดงว่าเขาชอบความสนุกสนานอยากเห็นคนมีความสุขอยากเห็นคนมีรอยยิ้มเหมือนที่เขาเล่นเมื่อกี้เนี่ยเอาล่ะครับน้องดีเทลมีอะไรจะฝากท่านผู้ชมทิ้งท้ายไว้นิดนึงครับ
ติดตามน้องดีเทลได้ที่ Facebook น้องดีเทลสาวจันเตอร์นายได้นะคะ
นี่ และเบอร์โทรศัพท์
เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า แปด เก้า เจ็ด ห้า สอง ห้า แล้วก็เบอร์พ่อค่ะ
ค่ะ
ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า หก ศูนย์ สาม สาม เจ็ด ค่ะ
โอ้โห